กรณีที่สอง อ่าพิมพ์แบบฟอร์มหนังสือรับรองการปฏิบัติหน้าที่ กรณีจดประกอบการใหม่นะครับ อ่าเดี๋ยวผม double click เข้าไปครับ double click เข้าไปนะครับก็คือในส่วนตรงนี้จะมีอยู่สองกรณีก็คือว่าจดประกอบการใหม่นะครับ คือจดประกอบการใหม่จะมีสองกรณีคือยังไม่เคยมีรถเลย แล้วจะซื้อรถ แล้วจะดำเนินการจดประกอบการใหม่นะครับ ก็ กรอกชื่อผู้ประกอบการเลขที่บัตรประชาชนเลขที่นิติบุคคลนะครับจำนวนรถ ตัวลูกพ่วงก็นับเป็นหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ ที่ตั้งสถานประกอบการเส้นทางวิ่งจากไหนไปไหนนะครับก็คือ จดประกอบการใหม่ ในกรณีซื้อรถใหม่เลยไม่ไม่เคยมีประกอบการ กรณีที่สองนะครับที่จะติ๊กสมัครใหม่ก็คือประกอบการนั้นๆหมดอายุนะครับหมดอายุเช่น วันนี้วันที่ หก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ประกอบการหมดอายุ วันที่สี่มีนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ถือว่า ประกอบการนั้น หมดอายุนะครับเราก็ต้องเลือกสมัครใหม่คือจดประกอบการใหม่ตรงนี้นะครับ เมื่อเลือกตรงนี้เสร็จกรอกกรอกรายละเอียดตามที่ที่มีอยู่ในตารางนี้นะครับ เราต้องพิมพ์ พิมพ์ใบนี้ตรงนี้พิมพ์แบบฟอร์มหนังสือรับรองการปฏิบัติหน้าที่ พิมพ์ออกมาจะเป็นกระดาษ เอ สี่ นะครับ กรอกในส่วนของกระดาษ เอ สี่ นะครับ เพื่อที่จะไปยื่นที่ขนส่ง แนบเรื่อง การ จดประกอบการใหม่นะครับ แล้วใน ต่อมานะครับถ้าติ๊กต่ออายุ ตรงนี้ เราจะติ๊กในกรณีที่ ประกอบการนั้นยังไม่หมดอายุนะครับซึ่งประกอบการ สามารถต่ออายุประกอบการล่วงหน้าได้ สามเดือนนะครับเราก็ติ๊กต่อต่ออายุ แล้วก็ จังหวัดที่จดทะเบียนเลขที่ ใบอนุญาตนะครับ ประเภทใบอนุญาตรถบรรทุกส่วนบุคคลหรือรถ อะไรล่ะ รับจ้างไม่ประจำทางฮะรถโดยสารส่วนบุคคลแล้วแต่เราจะเลือกนะครับฝั่งตรงนี้แล้วเรากรอกชื่อผู้ประกอบการ กรอกเลขที่นิติบุคคลนะครับที่ตั้งนะครับเส้นทาง แต่ตรงนี้เราเราเลือกต่ออายุในกรณีที่ประกอบการยังไม่หมดอายุนะครับเราเลือกต่ออายุแล้วเราก็พิมพ์ตรงนี้จะได้กระดาษ เอ สี่ ออกมานะ